สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วคลิปนี้จะพาท่านไปชมบรรยากาศช่วงเช้ามืดนะครับ อของบ้านนอกต่างจังหวัด มาชม บรรยากาศฟังเสียง ไก่ขันนะครับแล้วก็มาดูบรรยากาศบนท้องถนนนะครับ ช่วงนี้โควิดนะครับรถจะไม่ค่อยเยอะแล้วก็ช่วงเช้าๆจะมีรถพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็รถ <coughs> ที่วิ่งมาไกลๆนะครับเขาจะวิ่งผ่านมาทางแถวนี้ ก็ดูสีสันบนถนนนะครับรถแต่ละคันเขาจะมีไฟพ่วงมาด้วยนะครับก็จะเป็นสีสันบนท้องถนน ที่แปลกๆนะครับหลายๆท่านที่ บ้าน ไม่ได้ติดถนนติดถนน <laughs> เขาเรียกว่าไม่ได้ติดถนนใหญ่นะครับก็จะ มีบรรยากาศเงียบๆแต่ถ้าบ้านอยู่ติดถนนมันจะ เขาเรียกว่าค่อนข้างจะอันตรายแล้วก็รถเยอะนะครับบางทีมันก็ไม่ค่อยจะสนุกเท่าไหร่ มาดูนะครับสีสันบนท้องถนนนะฮะรถส่วนใหญ่มาช่วงเช้าๆส่วนใหญ่จะวิ่งไวมากนะครับ เป็นรถ ส่วนใหญ่จะเป็นรถ สิบล้อตั้งแต่สิบล้อขึ้นไปแล้วก็จะมีรถพวกรถส่งของนะฮะ ที่วิ่งเขาเรียกว่าวิ่งไปพวกห้างพวก เซเว่นอะไรพวกนี้ฮะ มาส่งของตามห้างตามเซเว่น มันจะวิ่งไวค่อนข้างจะไว ดูเป็นสีสันแล้วก็ ดูเพลินๆไปนะครับช่วงเช้าๆหลายๆท่าน ช่วงนี้ก็จะนอนสบายๆใช่ไหมครับ ก็ไม่ค่อยจะได้เห็นอะไรด้านนอกที่เป็น เขาเรียกว่า อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร วิถีชีวิตนะครับช่วง ที่เรากำลังนอนพักผ่อนกันอยู่นะครับ ดูเป็นสีสันแล้วก็เป็นอะไรที่ เป็นบันเทิงไปนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับดูไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ <laughs>